สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าๆวันนี้ก็ปล่อยลักกี้นะครับเดินเล่นนะครับออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผม ทุกเช้านะครับวันนี้ก็ได้เดินออกกำลังกายตอนเช้าเลยนะครับลักกี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะพาน้องนะครับเดินเล่นหน่อยนะครับอาบน้ำก่อนนะครับผม เพราะว่าเมื่อวานนะครับไม่ได้เดินเลยนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะวันนี้วันนี้ก็ได้พาน้องเดินเล่นหน่อยนะครับวันนี้ ออกกำลังกายหน่อยนะครับลักกี้นะครับกับยางรถนะครับคู่ใจนะครับ เรากินหญ้าด้วยนะครับนี่นะครับเรากินหญ้าข้างทางไปเรื่อยก่อนนะครับ ไปต่อแล้วนะครับตอนนี้นะครับ หากินหญ้ากินต้นไม้ไปเรื่อยนะครับลักกี้ เดินเล่นไปเรื่อยนะครับตอนเช้า หาต้นไม้เล่นนะครับ พอยังลักกี้เดินต่อได้แล้วไป มาเร็ว ยังไม่ไป เดิน ไปแล้วครับตอนนี้ หาของกินไปด้วยนะครับเดินเล่นไปด้วยนะครับวันนี้ เอา เร็ว เออ ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดินไปหน้าแล้วหาถูต้นไม้อีกแล้วนะครับ คัน ขอถูหน่อยขอถูหน่อย เออ หมัวตัวมอมแมมหน่อยนะครับไม่ได้อาบน้ำนะครับ ไป มาเร็ว มามามา มาทางนี้เร็ว มานี่มานี่เร็ว เก้เก้เก้มานี่เร็ว ไปนู่นแล้วไป ไปอาบน้ำนะครับไปอาบน้ำก่อน มานี่เร็วไปไหนนู่นมามา อาบน้ำก่อนนะครับอาบน้ำให้น้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้เดินต่อ น้ำสายยางนะวันนี้ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ อาศัยน้ำในศูนย์คดนะครับน้ำไหลแรง ถูแล้วถูแล้วมา ถูแล้วมามาถู เย็นสบายเลยนะครับตอนเช้าได้อาบน้ำด้วย วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วยนะครับยังไม่ร้อนเนาะ ตอนเช้านะครับ กินน้ำ อ่ะกินน้ำ กินไหมไม่กิน คิดถึงเพื่อนแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเดินต่อแล้วนะครับ รีบไปไหนลักกี้วิ่งมาแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> นู่น หาเราหากินหญ้าอีกแล้วนะครับ วิ่งมาเลย ไปอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วนะครับวิ่งออกกำลังกายแล้วอู้อู้ อู้วิ่งไปไหนเนาะ เบาเบาเบาเดินไม่ทัน วิ่งมาแล้ว ขอกินหญ้าก่อน <laughs> ขอกินหญ้านะครับ ห้าวเหลือเกินครับตอนเช้าเช้าอาบน้ำเสร็จ ดูดู ดูขากี่ยางรถไปไปไหน ไปไหนแล้วนะครับนี่ เล่นเล่น ออกเดินเล่นนะครับจะวิ่งเล่นอย่างเดียวเลยลักกี้วันนี้นะครับห้าวห้าวเลย ได้ยินเสียงเพื่อนนะครับเมื่อกี้ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องครับขอบคุณมากครับเป็นไรลักกี้ห้าวเหลือเกินเนาะ หางชี้ฟ้าแล้ว